การนำผลงานมาจัดแสดงที่สถานกงสุลไทยแห่งนครลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา นับเป็นกิจกรรมหลักของโครงการค่ายเยาวชนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยที่จัดต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆตัวแทนเยาวชนทั้ง 13 คน ได้มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการจัดแสดงผลงานศิลปะในต่างประเทศ ท่ามกลางผู้เข้าร่วมงานที่มีทั้งผู้แทนสื่อมวลชน และผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะเป็นจำนวนมาก
การเป็นศิลปินในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็สำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องเตรียมงานเต็มที่ เราจะต้องศึกษาว่าเนื้อที่ที่จะแสดงเนี่ยกว้างใหญ่แค่ไหนเราจะต้องเตรียมงานให้เหมาะสมคือไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่อึดอัดคือมีมุมมองที่แตกต่างกันแล้วก็งานก็ควรจะเป็นเซตผมให้โอกาสเขาติดตั้งงานแสดงอย่างที่เขาต้องการช่วยกันแกะแพ็กเกจที่เอามาแล้วร่วมกันสร้างบอร์ดเขาช่วยกันทำงานอันนี้ถือเป็นการเรียนรู้ที่ดี
น้องๆทุกคนจะได้เรียนรู้กันตั้งแต่เรื่องของขั้นตอนการติดตั้งชิ้นงานด้วยตัวเอง การอธิบายคอนเซปต์ผลงานให้แก่ผู้เข้าชมงานได้ทราบ รวมถึงการได้พบปะพูดคุยกับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะ ทั้งที่เป็นคนไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งนั่นจะทำให้น้องๆหลายคนเริ่มเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารที่หลายคนเคยคิดว่าไม่มีความจำเป็นสำหรับการเรียนศิลปะ
หนูเห็นความสำคัญถึงการใช้ภาษามากเลยค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วภาษานี่คือไม่ได้เลยค่ะ เวลาเรียนก็จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของภาษามากเท่าไหร่ ถ้าเรียนศิลปะก็จะเน้นในเรื่องศิลปะมากกว่า
ที่อเมริกาเขาใช้ภาษาอังกฤษเราภาษาอังกฤษของผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงกลัวแบบเขามองงานเราเราไม่ค่อยเข้าใจก็ถ้ามีภาษาอังกฤษที่แข็งแรงก็จะตอบคำถามแล้วก็ช่วยให้เขาเข้าใจงานเราได้มากขึ้นนะครับ
ภาษาอังกฤษก็จำเป็นมากสำหรับ คนทำงานศิลปะเลยครับงานศิลปะมันต้องพึ่งคำอธิบายแนวความคิดอะไรพวกนี้ครับ แล้วเราอ่อนภาษาเราก็สื่อสารกับเขายาก
ส่วนตัวเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว แล้วเราก็จะรู้ว่าถ้าเราไม่ทราบหรือไม่รู้วิธีจะสื่อสารเนี่ยมันจะเสียโอกาสหลาย ๆ อย่างไปมาก ๆ ถ้าเพื่อนๆศิลปินได้แบ่งเวลาไปฝึกฝน หรือว่าให้ความสำคัญกับมันอ่ะมันจะช่วยในทั้งอาชีพของเราแล้วก็เรื่องต่าง ๆ ในชีวิตของเราได้มาก ๆ ค่ะ
การจัดแสดงผลงานสำหรับศิลปินทุกคนดูเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กันอย่างชนิดที่แยกกันไม่ออก ยิ่งถ้าเป็นการจัดแสดงผลงานสำหรับศิลปินหน้าใหม่ในต่างประเทศด้วยแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ดังนั้นการจัดแสดงผลงานของน้องๆตัวแทนเยาวชนในครั้งนี้ จึงนับเป็นโอกาสที่ดี และเป็นประสบการณ์ที่มีค่ายิ่งสำหรับการก้าวขึ้นไปสู่การเป็นศิลปินมืออาชีพต่อไปในอนาคต เพราะแม้แต่ศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างท่านอาจารย์กมลทัศนานชลี ก็ยังต้องผ่านบันไดขั้นแรกนี้มาก่อนเช่นเดียวกัน
ถ้าแสดงในอเมริกาอยู่ในระบบของเขาแล้วเนี่ย Curator Director เนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่จะ ติดตั้งงานให้เราเสร็จเลย เราไม่ต้องยุ่งมาก เขารู้เขาเรียนมานะเพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าสถานที่ของเราเนี่ยมันจะมีได้สักกี่ชิ้น เราเตรียมงานมาให้เขาเสร็จแล้วหน้าที่ของเขาก็คือเขาจะจัดแสงการติดตั้งทำให้เราทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งค่าเชิญการจัดงานเลี้ยงเขาก็เตรียมให้หมดเลยนะอันนี้มันแตกต่างกับบ้านเรา
ผลงานที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ แม้บางชิ้นจะไม่ใช่ผลงานต้นฉบับที่สร้างสรรค์ขึ้นณบ้านดำนางแล แต่เป็นชิ้นงานที่ถูกทำขึ้นมาใหม่ ภายใต้คอนเซปต์เดียวกัน โดยใช้การย่อขนาดให้มีความเหมาะสมกับการขนส่งจากประเทศไทย เพื่อนำมาจัดแสดงในวันนี้ ฉะนั้นสำหรับน้องๆที่ตั้งใจจะเข้าร่วมโครงการในปีต่อๆไป ก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องขนาดความใหญ่โตของผลงานที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วย เพราะถ้าหากสามารถนำผลงานต้นฉบับมาจัดแสดงได้ ก็จะทำให้ผู้เข้าชมงานสามารถเห็นถึงรายละเอียดต่างๆ บนชิ้นงานของจริง ซึ่งนั่นจะทำให้คุณค่าในงานศิลปะแต่ละชิ้นยังคงอยู่ได้อย่างครบถ้วน
ความจริงแล้วผมอยากจะได้ผลงานที่เขาสู้กันในบ้านดำเนี่ยชิ้นขนาดใหญ่ๆแต่เนื่องจากสถานที่แล้วก็งบประมาณในการขนส่งเราจำกัดก็เลยให้เขาย่อส่วนลงมาแต่สิ่งที่เข้ามาได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งแทนที่เขาต้องการเอามาแสดงออกที่นี่แต่ถ้าเรามีหอศิลป์ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็อยากจะเอาผลงานใหญ่ๆที่เขาสร้างขึ้นมามันจะได้ดูเต็มตา
นี่เป็นเพียงกิจกรรมในช่วง 2-3 วันแรกสำหรับการเดินทางมาของน้องๆเยาวชนทั้ง 13 คนของเราในปีนี้เท่านั้นนะครับ ยังคงมีองค์ความรู้และประสบการณ์อื่นๆอีกมากในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่รอให้น้องๆทุกคนได้เก็บเกี่ยวกลับไปพัฒนาศักยภาพ ทั้งผลงานและแนวความคิดในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่จะเกิดขึ้นต่อไปบนเส้นทางศิลปินของพวกเขา